จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บน้อง น้องกิ่งหยกกับน้องมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เออ ตึงตะตะติงติงตะตะติงติง ตะติงติงติงตะติงติง อะตะติงติงติงตะติงติง ติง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 ตะติงติง ตะติงติงติงตะติงติง ตบมือแปะแปะ มือแปะแปะ เรียกแพะก็มา ตบมือแปะแปะ เรียกแพะก็มา
แม่เปิดให้ก่อน
ติงติงกะตะติงติงกะติตะติงติง บ่ายน้อยน้อยน้อย น้อยน้อยน้อยกะน้อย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  ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ เรียกแพะก็มา ตบมือแปะแปะ เรียกแพะก็มา น้อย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  ตะติงติงติง ตะติงติง ตะติงติงติง ตะติงติง โอ้ย จะเป็นฮักกัน โอ้ย จะเป็นฮักน้อง โอ้ย จะเป็นฮักน้อง บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย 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 อู้ เก่งจังเลย น้องมังกรทำไมเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย